ความ เสียหายของบ้านเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่เขาก็มาช่วยกันอยู่นะคะ พวกพวกพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะคะก็มาช่วยกันหมด โอ้โห บ้านเนี่ยตัดหมดเลยไม่กว่าไฟ โอ้
เบียร์
เดี๋ยวเอาหมวกมืออ่ะเอออันต้นเอาหมวกมือ
ได้ได้อ๋อเดี๋ยวมานี่ เจ้าเจ้า
เอาแต่หมวกมือค่อย
อันนี้นั่งไปหั่นนะป้าแล้วก็อันนี้เอาไว้แล้วปล่อยเอาซักเอานี่
น้ำมันจะ นี่ น้ำเอามาไว้ลุ่มให้จ้าน้ำหมูไปจะกินเออแต่ว่าน้ำลุ่มก็มีอยู่ ออกเข้ามาในเพละกะ
เอาเอานี่ไปไว้บนเจ้า
ปล่อยอยู่บนกะ
ตาก็โลก
ฮะ
ตาก็ต้องหันนั่นแหละ
อ๋อ อืมนี่แหละค่ะความเสียหายเนาะมันจะเป็นแบบนี้เลยก็มาช่วยกันอยู่อย่างนี้อย่างนี้แหละเนี่ยโอ้ตายแล้วดู ห้องหลาน ป้า โอ้เราจะเอายังไงดีก่อนนะเนี่ยอันดับแรก
ยกจะได้ก็ได้เนี่ยยกสูงจะได้ก็ตึ้ง อันนี้มันเหลี่ยหลายต้องนี่เนี่ย เออ เจ้าจะเอาน้ำฉีดฉีดแล้วก็ตากน้ำก้อนมันจะได้ก็แล้วอันอันนั้นก็แอะก็จะก็แอะ นี่ก็คงมาแล้วว่าเราชื่อนะว่าล่ะ
ฮะ
ไม่ที่กวาดบ่มีเนาะ ไม่ที่กวาดนี่
โอ้ย มันถึงข้างบนบ้านบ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 นเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลย อลังการอะไรจะขนาดนี้ เมื่อวานเข้าไม่ได้เลยวันนี้พอเข้ามาได้อยู่ อืม
ขาย
ร้อยตุปองตุปองคุณอ่ะ
ไปหลายที่คนได้ก็เสียหายหมด
นอนนอนนอน
ใจดีต้องให้ตันเอาอย่างออกทุกอย่างแหละสตังค์ยังมีก่อน มางงเอาสตังค์เอาน้ำเพียงพอไปแล้ว มันบอกคืนแหละ เก็บของเสร็จแล้วมัน ปุ้ง กำเดียวแน่ลูก
โอ้ยมาเป็นกำลังใจให้พวก เอ่อที่เพื่อนมาช่วยเนาะจิตอาสานะคะ <laughs> โอ้ยเนาะ แล้ว พี่ชายค่อยไปใส่ละ เออ ลูกหลานไปไหนจ้าต้น อืม โอ้มันจะเสร็จไหมวันนี้วันนี้ไม่เสร็จหรอกมันหลายหลังโพด มันหลายหลังเกิน โอ้ ขอบคุณนะคะ มาเป็นกำลังใจ แม่ก็คงทำอะไรได้มากไม่ไม่ได้หรอกนอกจากทำกับข้าวให้เขากิน แล้วก็ ให้พ่ออ้นมาทำแค่นั้นแหละ ให้พ่ออ้นกับพ่อเป๊กนั่นแหละ แล้วก็หมดเราก็ทำกับข้าวให้เขากิน ให้พวกจิตอาสาเพื่อนเนาะ เออ แต่เขาก็ช่วยกันดีๆเนี่ย หมู่บ้านนอกเราก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะใครมีอะไรก็จะช่วยกันแบบนี้แหละ แต่ว่า ก็จะเสียอยู่นะเสียเยอะด้วยแหละมันไม่ทันนะนะ มันไม่ทันนะคะเพราะว่ามันข้างชั้นสองเลย เออเก็บไม่ทันหรอก อีกอย่างหนึ่งพี่ชายพี่ชายของแม่ก็แต่ก็เป็นคนป่วยเนาะ นั่นแหละ แต่ก็จะพยายามเต็มที่แล้วล่ะ พวกเราก็เข้ามาหาไม่ได้ไงเมื่อวานเข้ามาหาไม่ได้เลยเพราะมันเต็มไปหมดเลย ถึงจะบ้านเดียวกันแต่ก็เข้ามาหากันไม่ได้เนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่มีกับแม่จี ชาแนลนะคะเนาะขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ